นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
สวัสดีพี่น้อง ขอเชิญทุกท่านมาเลือกซื้อของกันที่ตลาดนัดของเรากันนะครับ เชิญพ่อแม่พี่น้อง มาซื้อของที่ตลาดนัดเรา ของกินของใช้กับข้าวของใหม่ของเก่าเชิญมาเลือกซื้อหา
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ผักสดและผลไม้ หมูเห็ดเป็ดไก่กุ้งหอยปูปลา เชิญพี่น้องแวะเลือกซื้อหา สินค้าของเราราคาไม่แพง
ต้อนรับวาเลนไทน์เปิดจองล็อกขายของ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ พบกับตลาดนัดโรงสีบางมูลนากเปิดใหม่ เปิดแล้ว ตลาดนัดโรงสีบางมูลนากเปิดใหม่ บายทีมงานสอทอป๋อง ตลาดตั้งอยู่ที่หน้าโครงการอดีเทพเพลส หมู่หนึ่ง ตำบลเนินมะกอกอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรพ่อค้าแม่ค้าสนใจขายของ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
จองล็อกได้ตั้งแต่วันนี้ ตลาดนัดเปิดทุกวันพุธเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า สี่ สอง เจ็ด ป๋อง และเชิญทุกท่านไปเดินเลือกซื้อจับจ่ายสินค้า เช่น ของกิน ของใช้ เสื้อผ้า และอื่นอีกมากมาย อย่าลืม ต้อนรับวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับตลาดนัดโรงสี บางมูลนากเปิดใหม่ บายทีมงานสอทอป๋อง แล้วอย่าลืมมาช็อปกันนะครับ
ตลาดนัดคือวิถีชีวิตของคนไทย
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม
ทำมาค้าขายได้ทุกคน